เปลี่ยนฉากหลังแบบง่ายๆในแอป capcut จะเปลี่ยนฉากเป็นภาพนิ่ง หรือเพิ่มความน่าสนใจด้วยฉากหลังคลิปวิดีโอ มีวิธีทำยังไง คลิปนี้มีคำตอบ แต่ก่อนที่เพื่อนๆจะไปเริ่มต้นลงมือทำนั้น ให้เพื่อนๆไปดาวน์โหลดวิดีโอหรือภาพนิ่งเพื่อนำมาใช้เป็นฉากหลังให้เรียบร้อยนะคะ และถ้าเพื่อนๆดาวน์โหลดแล้วเดี๋ยวไปดูวิธีการทำพร้อมกันกับครูอันในคลิปเลยค่ะ ไปค่ะ
Wow.
ให้เราไปที่แอป capcut ค่ะ จากนั้นนะคะเราจะเริ่มต้นทำงานใหม่ให้คลิกไปที่เครื่องหมายบวก ตรงคำว่าโปรเจกต์ใหม่ค่ะ วิธีการแรกก็จะเป็นการนำรูปภาพเข้ามาเป็นฉากหลังนะคะ ก็ให้เราไปที่แถบเครื่องมือด้านบนคลิกคำว่ารูปภาพ จากนั้นมันจะปรากฏรูปภาพที่อยู่ในอัลบั้มรูปภาพของเรานะคะ เราก็เลือกรูปภาพที่เราได้มีการดาวน์โหลดเอาไว้เข้ามา ตัวอย่างครูอ่านเลือกเป็นภาพวิวนะคะ เสร็จแล้วก็ไปที่คำว่าเพิ่มค่ะ เมื่อเราได้ภาพเข้ามาแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราจะไปนำวิดีโอเข้ามาค่ะ ก็ให้เราไปที่ด้านล่างคำว่าภาพซ้อน จากนั้นนะคะ ก็ให้กดตรงคำว่าเพิ่ม Overlay ค่ะ เสร็จแล้วไปที่แถบเครื่องมือด้านบนคลิกคำว่าวิดีโอค่ะ จะปรากฏวิดีโอขึ้นมา ให้เราไปเลือกวิดีโอที่เราอัดเอาไว้เข้ามาค่ะ คลิกเลือกเสร็จแล้วไปที่คำว่าเพิ่มค่ะ ตอนนี้เราจะได้วิดีโอเข้ามาแล้วนะคะ ซึ่งวิดีโอของเรานั้นเรายังไม่ได้ตัดพื้นหลัง เราจะตัดพื้นหลังนะคะ ก็ให้เราคลิกไปที่วิดีโอของเรานะคะ เสร็จแล้วไปที่คำว่าลบพื้นหลังค่ะ คลิกเลยค่ะ ตอนนี้ทางโปรแกรมกำลังตัดพื้นหลังให้เรานะคะ ซึ่งต้องใช้ระยะเวลานิดหนึ่งนะคะ เสร็จแล้วในขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะเห็นว่าตรงพื้นหลังนั้น มันจะมีตัวที่เป็นโลโก้ของ capcut นะคะ ให้เราใช้มือของเราค่ะจิ้มไป จะเกิดแถบสีขาวเกิดขึ้น จากนั้นเราจะลบค่ะ ไปที่รูปถังขยะเลยค่ะ ตอนนี้เราลบโลโก้ของแอป capcut แล้วนะคะ สังเกตด้านบนค่ะว่าตัวพื้นหลังเองนั้นจะสั้นกว่าตัวคลิปวิดีโอนะคะ เราก็สามารถที่จะลากพื้นหลังให้มีความยาวเท่ากับคลิปวิดีโอได้นะคะ ก็ให้เราจิ้มไปที่ layer รูปภาพ พื้นหลังเสร็จแล้วก็ใช้นิ้วของเราจิ้มลากเลยค่ะ เราอยากจะให้ยาวเท่ากับคลิปวิดีโอเราก็จิ้มลากยาวให้เท่ากับคลิปวิดีโอของเราได้เลย หรือเราจะเอาภาพอื่นนะคะ เข้ามาเป็นพื้นหลังก็ได้นะคะ โดยครูอ่านจะพาเพื่อนๆนำภาพ ที่ 2 เข้ามานะคะ โดยให้เรากดไปที่เครื่องหมายบวกค่ะ จากนั้นไปที่แถบเครื่องมือด้านบนไปที่คำว่ารูปภาพ ไปเลือกรูปภาพที่ 2 เข้ามาค่ะ คลิกเลือกแล้วก็ไปที่คำว่าเพิ่ม เราก็จะได้พื้นหลังที่ 2 เข้ามา ซึ่งภาพพื้นหลังนั้นสั้นนะคะ ให้เราจิ้มไปที่รูปภาพเสร็จแล้วก็คลิกลากให้มีความยาว นะคะ ตรงนี้วิดีโอของเราสามารถที่จะขยายหรือย่อ แล้วก็เลื่อนไปวางตรงไหนก็ได้นะคะ ให้เราคลิกไปที่ Layer Video ค่ะ ถ้าขยายก็ให้เราใช้ นิ้วของเราจิ้มขยายนะคะ แล้วก็คลิกเลื่อนไปวางไว้ในตำแหน่งใดตำแหน่งหนึ่งที่เราต้องการนะคะ และนี่ก็เป็นวิธีการเปลี่ยนฉากหลังหรือใส่ฉากหลังด้วยภาพนิ่งในแอป capcut นะคะ ในขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเราไปดูวิธีการเปลี่ยนฉากหลังหรือใส่พื้นหลังให้เป็นวิดีโอค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการที่2นะคะ ที่เราจะนำวิดีโอเข้ามาเป็นพื้นหลังนะคะ ก็ให้เราคลิกไปตรงนี้นะคะ เดี๋ยวขอลบ ฉากหลังที่เป็นรูปภาพออกก่อนสักหนึ่งรูปภาพนะคะ ตรงนี้นะคะ เราจะไปนำคลิปวิดีโอเข้ามานะคะ ก็ให้เรากดไปตรงเครื่องหมายบวกค่ะ เสร็จแล้วก็ให้เราไปตรงคำว่าแถบเครื่องมือด้านบนนะคะ ให้ไปคำว่าวิดีโอค่ะ ก็จะปรากฏวิดีโอที่เราดาวน์โหลดเอาไว้เข้ามานะคะ คลิปแรกครูอ่านขอเป็นวิดีโอที่เป็นท้องทะเลคลิกเลือกค่ะ เราสามารถเลือกพร้อมกันหลายๆคลิปได้นะคะ เลือกคลิปที่ 2 คลิกเพิ่มค่ะ ตรงนี้นะคะเราก็จะได้วิดีโอนะคะเข้ามาเป็นฉากหลังนะคะ ซึ่งเรากดเลือกไว้ 2 คลิปนะคะ คลิปตรงนี้อาจจะยาวนะคะ ขออนุญาตตัดเพื่อนๆจะได้เห็นชัดเจนนะคะ คลิกไปที่ layer วิดีโอไปที่คำว่าแบ่งแยกค่ะ เสร็จแล้วก็คลิกไปที่วิดีโอ 1 ตัวคลิกลบค่ะ อันนี้จะเป็นวิดีโอที่เราดาวน์โหลดเอาไว้นะคะ ที่เราเลือกเข้ามา จะสังเกตเห็นนะคะว่าวิดีโอ ฉากหลังนั้นจะเป็นวิดีโอนะคะ ในส่วนแรกนั้นจะเป็นภาพนิ่งนะคะ จากนั้น วิธีที่ 2 ก็คือการนำวิดีโอเข้ามานะคะ แต่ว่าใน CapCut นั้นเราไม่สามารถที่จะเอาวิดีโอมาซ้อนทับกันได้นะคะ และนี่ก็เป็นวิธีการเปลี่ยนพื้นหลังหรือฉากหลังในคลิปวิดีโอการสอนของเรานะคะ ในแอป CapCut ซึ่งสามารถที่จะเปลี่ยนได้ทั้งภาพนิ่งและก็คลิปวิดีโอค่ะ เพื่อนๆก็ลองนำไปใช้งานกันดูนะคะ เพื่อเพิ่มความน่าสนใจกับคลิปวิดีโอการสอนของเราค่ะ และถ้าหากเพื่อนๆที่กำลังเริ่มต้นในการตัดคลิปวิดีโอการสอนนะคะ ติดขัดตรงไหนที่อยากจะให้ครูอ่านช่วยนะคะ เพื่อนๆก็สามารถที่จะ inbox ทิ้งคำถามไว้ได้นะคะ แล้วเดี๋ยวครูอ่านจะกลับมาตอบคำถามค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมและกลับมาพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ